Randy Orton ประกาศขอ RKO John Cena Jacob จอมโหด ป้องกันแชมป์สี่เส้า และ WWE ไล่นักมวยปล้ำออกจำนวนมาก สวัสดีครับ ขอต้อนรับเข้าสู่ช่องของเรื่องมวยปล้ำ Wrestory นะครับ กลับมาพบกับโดโมเช่นเคยครับ กับคลิปที่เราจะหยิบเรื่องราวมวยปล้ำมาเล่าให้ฟังกันนะครับ คลิปนี้ครับเป็นเรื่องราวของศึก SmackDown ครับช่วงเช้าที่ผ่านมามีหลากหลายเรื่องราวเกิดขึ้นครับทั้งเรื่องราวที่ Randy Orton ครับออกมาประกาศว่าเขาจะจัดการ John Cena ด้วย RKO นะ แล้วก็มีเรื่องราวมากมายในนั้นเดี๋ยวเราไปคุยกันนะครับ รวมถึงในส่วนของอ่า Jacob Fatu ครับ ตอนนี้จะเตรียมต้องป้องกันแชมป์แบบสี่เส้าในศึก Backlash แต่เกิดเหตุจากอะไร มีใครแอบแกล้งหรือเปล่า เออ นะ เดี๋ยวมาคุยกัน ไหนจะมีเรื่องราวที่เรียกว่าน่าเศร้าครับ ที่ล่าสุดเนี่ย ดับเบิลยู ดับเบิลยู อี ได้มีการไล่นักมวยปล้ำจำนวนมากออกจากสมาคม แต่เกิดจากอะไรมีอะไรยังไงบ้าง เดี๋ยวเราติดตามกันในคลิปนี้นะครับเพื่อนๆ หลังจากฟังไปแล้วครับรู้สึกอย่างไร สามารถคอมเมนต์ได้ใต้คลิปด้านล่าง แล้วก็ฝากด้วยครับ กดไลค์กดแชร์กดติดตามให้กับช่องของเรื่องมวยปล้ำ Wrestory ด้วยนะครับ เราเริ่มครับจากเรื่องราวของศึกชิงแชมป์ ยู เอส นะ ที่เอาจริงแล้วเนี่ยตามเนื้อเรื่องเรื่องราวเนี่ย สัปดาห์ที่แล้วครับมีแมตช์หาผู้ท้าชิงอันดับหนึ่งที่เป็น แอล เอ Knight ครับเจอกับ Drew McIntyre โดยที่ Drew เนี่ยชนะฟาวไปถูกไหมฮะ แต่มันก็เกิดจากที่ Damian Priest มาเล่นงาน Drew อ่ะมันก็เลยเกิดเหตุที่ว่าฝั่งของ แอล เอ Knight เนี่ยมันก็ไม่พอใจว่าเฮ้ย Priest เนี่ยมึงมาเสือกอะไร ไม่งั้นกูก็เป็นผู้ท้าชิงอันดับหนึ่งไปแล้วอะไรทำนองนี้ มันก็เกิดการทะเลาะกันนะเกิดการทะเลาะกันระหว่างสองคน ไอ้ฝั่ง แอล เอ Knight ก็แซะไอ้ฝั่ง Priest ก็แซะคือแซะไปแซะมาไอ้ฝั่ง แอล เอ Knight ก็คือบอกว่าเฮ้ยคืออยากอ่าจริงไอ้ Priest พูดก่อนว่าเฮ้ยเนี่ยถ้ากูไม่เข้าไปอัดเนี่ยมึงอาจจะโดน Claymore แล้วก็แพ้ก็ได้นะอ่า แอล เอ Knight ก็แซะคืนว่าเฮ้ยอย่าไปคิดว่าทุกคนจะเหมือนมึงไอ้ Priest นะคือถ้ากูโดน Claymore เนี่ยมันก็ไม่ไม่ตายแง่แก่เหมือนที่มึงโดนใน WrestleMania หรอกอ้าวก็แซะไปแซะมาแม้สุดท้ายก็เกิดมีปัญหากัน และด้วยความที่ว่าวันนี้ศึก SmackDown เนี่ยคู่นี้มันมีโปรแกรมจะต้องเจอกันอยู่แล้ว ก็เลยประกาศว่าเออไหนๆวันนี้ต้องเจออยู่แล้วอ่ะก็เจอมันตอนนี้ไปเลยสิเออกำลังเดือดกำลังเดือด ซึ่งก็ได้สู้กันสองวันนี้สู้กันไปพักพักหนึ่งครับสิบกว่านาที อยู่ดีๆมีคนมาเสือกนะเป็นใครไปไม่ได้นอกจากโซโล่ซิโคอาโอ้โหเสดอหน้ามาอีกแล้วนะโซโล่เนี่ยรอบเล่นงานทั้งสองคนให้แมตช์นี้มันจบ no contest ก็คือเสมอไปแบบไม่มีใครชนะนะอ่ายุติการปล้ำไม่มีผลการตัดสินนะครับโซโล่มาป่วนเสร็จปั๊บไอโซโล่เนี่ยมันสู้ไม่ได้นะเพราะว่าไอไอ แอล เอ Knight แล้วก็ Priest เนี่ยก็เล่นงานโซโล่ไปถูกไหมก่อนที่ Jacob Fatu ครับแชมป์ ยู เอส คนปัจจุบันจะปรากฏตัวออกมาร่วมวงด้วย เออซึ่งมันนำมาสู่เหตุการณ์ที่ไปสู่แมตช์สี่เส้าแต่ว่าเป็นยังไงบ้างเดี๋ยวติดตามกันต่อก่อนจะไปถึงตรงนั้นฝากกันด้วยครับสำหรับกลุ่มนะเรื่องมวยปล้ำ Supporter นะใครอยากที่จะสนับสนุนช่องของเราก็สามารถที่จะสนับสนุนกันเข้ามาได้นะครับหนึ่งร้อยห้าสิบบาทต่อเดือนได้อ่านเรื่องมวยปล้ำสองเรื่องต่อวันตอนนี้ก็มีเรื่องราวมากมายครับในนั้นทั้งเรื่องราวย้อนหลังต่างๆนานาหรือเจาะลึกเหตุการณ์ต่างๆที่เกิดขึ้นนะมากมายใครสนใจก็เข้าไปติดตามมาได้นะครับทัก inbox เพจมาได้เลยนะจ๊ะ ทีนี้เรามาต่อกันที่ประเด็นเรื่องแมตช์สี่เส้าทำไมถึงเกิดเป็นแมตช์สี่เส้ามันเกิดจากอะไรมีคนแอบแกล้งหรือเปล่า ประเด็นนี้น่าสนใจเพราะอะไรครับเพราะว่าหลังฉากแน่นอนว่าผู้จัดการทั่วไป SmackDown อย่าง Nick Aldis เนี่ยไม่พอใจ นะที่โซโล่นะเจคอบเนี่ยมายุ่งในแมตช์การปล้ำสองสัปดาห์ติดต่อกันแล้ว นะครับสอง week ติดแล้วที่มีส่วนที่ทำให้แมตช์เนี่ยจบแบบไม่ปกติ ไม่ได้มีการตัดสินเป็นปกติก็คือจับกดมีฝั่งฝั่งใดฝั่งหนึ่งชนะอะไรเงี้ยนะครับอาทิตย์ก่อนมันคือดรูชนะฟาวใช่ไหมชนะ ดี คิว เนี่ยนะ ซึ่งนิกอัลดิสเนี่ยก็เลยประกาศว่า เนี่ยเจคอบ เองเนี่ยต้องป้องกันแชมป์แบบสามเส้าเจอกับเดเมียนพรีสและ แอล เอ Knight เออแต่ทีนี้อยู่ดีๆโซโล่มันก็โผล่ขึ้นมาบอกว่าเฮ้ยได้ยังไงนะดรูแม็กอินไตต้องเป็นผู้ท้าชิงสิ เพราะว่าอาทิตย์ก่อนดรูเนี่ยมาชนะแมตช์ แบบชนะฟาวอาทิตย์ที่แล้วดรูต้องเป็นผู้ที่อันดับหนึ่งกับเจคอบฟาตู ทีนี้อัลดิสมันก็เลยนึกขึ้นได้อ๋อเออเองพูดถูกเผงเลยนะงั้นไม่เอาแล้วสามเส้าเจคอบมึงป้องกันแชมป์แบบสี่เส้าไปเลยเพิ่มดรูแม็กอินไตไปด้วย เออแต่เจคอบก็แบบตอนนี้กำลังมั่นใจมากแล้วบอกว่าเอ้ยไม่สนใจเว้ยเออมาเหอะ Backlash เนี่ยเอาไงเอาเลยจัดไปเดี๋ยวก็ทืบแม่งหมดเลยเออนะแล้วก็เดินจากไป ทีนี้โซโล่ก็ทำแบบทำเนียนน่ะทำเป็นบอกว่าเอ้ยอัลดิสเนี่ยแกเนี่ยเป็นคนที่แบบจ้องจะทำลายเจคอบใช่ไหมเนี่ยกันมาแกล้งกันเนี่ยมาให้ป้องกันแชมป์แบบสี่เส้ามันมันยากอะไรอย่างนี้ถูกไหมที่จะป้องกันแชมป์ได้แต่อัลดิสก็บอกแบบ แบบเย็นชาแบบบอกว่าเอ้ย เองนั่นแหละโซโล่ที่จ้องจะทำลายเจคอบ ทีนี้หน้าตาโซโล่ก็เลิ่กลั่กเลิ่กลั่ก <laughs> ถูกไหมเพราะว่าเอาจริงแล้วเนี่ยมันจะไม่ได้เป็นแมตช์สี่เส้า ถ้าโซโล่มันไม่ได้โพล่งพูดขึ้นมานิกอัลดิสมันเลยนึกได้ feel นั้นน่ะนะเออคือเหมือนว่าแบบ โซโล่พยายามให้งานของเจคอบเนี่ยยากขึ้นไปด้วยแน่นอนมันอิจฉานะเพราะแบบก่อนหน้าโซโล่มันใหญ่กว่ามีสร้อยอูล่าฟาร่านู่นนี่นั่นเนี่ยปัจจุบันนี้กลายเป็นว่าเจคอบแม่งได้แชมป์ไปแล้ว สถานะมันมันมันสลับกันแล้วอ่ะจากตอนเมื่อปีที่แล้วนะประมาณนี้ นะครับอ่ะ แล้วก็ประกาศ Official ครับแมตช์สี่เส้านะชิงแชมป์ ยู เอส ในศึกใหญ่ Backlash นะที่จะถึงนี้ก็เป็นเจคอบฟาตูครับป้องกันแชมป์กับ แอล เอ Knight Damian Priest แล้วก็ Drew McIntyre รอติดตามได้เลยนะจ๊ะ นะต่อมาครับเป็นลีกแชมป์แท็กทีมกันบ้างครับ อันนี้เป็น Fraxiom นะแท็กทีมใหม่นี่มาโชว์ฟอร์มกันสักหน่อยนะเอาชนะ Pretty Deadly ไปได้ ซึ่งก็แน่นอนแหละ Pretty Deadly เหมือนว่ากลับมาอยู่สถานะเดิมคือเป็น jobber ของลีกแท็กทีม ช่วงก่อน WrestleMania มันดูดีใช่ไหมแต่ว่าอยู่ดีๆมันก็แบบโดนลดบทลงมาเรื่อยๆนะจนแบบไม่มีส่วนนะเหมือนไอ้พวก Los Garza เหมือนกัน เออนะสุดท้ายก็แพ้ไปครับไม่มีอะไรมากนะ Fraxiom ชนะได้ด้วย Spanish Fly แล้วก็ Phoenix Splash นะท่าไม้ตายท่าเดิมของคู่ Fraxiom นั่นแหละ ก็จริงๆ คู่นี้ต้องบอกว่าเป็นแท็กทีมที่ดีที่สุดนะ เมื่อปีที่แล้วนะเออเผื่อใครไม่ได้ตาม เอ็น เอ็กซ์ ที นะเออเพราะว่าใน ดับเบิลยู ดับเบิลยู อี ค่ายหลักจริงๆแท็กทีมนี่ก็ความสำคัญในลดไปเยอะนะกว่าที่จะกลับมาก็ต้องพึ่งแท็กทีมฝั่ง SmackDown เนาะที่มันจะดีขึ้นมาหน่อยแต่ก็ยังสู้ไอ้ฝั่ง Fraxiom ไม่ได้ เพราะมันมีทั้ง ฝีมือการปล้ำและปีที่แล้วถ้าใครตาม เอ็น เอ็กซ์ ที เนี่ยเนื้อเรื่องของคู่นี้ก็ดีมากเช่นกัน ไอ้นี่เหมือนจะหักไอ้นั่นเหมือนจะหักอะไรเงี้ยโอ้โห tease กัน น่าสนใจมากแต่ไม่รู้ว่าขึ้นมาค่ายหลักจะมี รายละเอียดที่จะเล่าแบบนั้นหรือเปล่าเพราะเดี๋ยวนี้เขาก็ไม่ได้ค่อยให้ความสำคัญกับเนื้อเรื่องเท่าไหร่ผมว่านะมันก็น้อยๆไปช่วงหลังเดวี่นะฮะอ่ะต่อมาเป็นเนื้อเรื่องฝั่ง หญิงกันบ้างนะเป็นทางด้านของนายแจ็คกับทิฟฟานี่ก็มา คุยกันมาด่ากันทะเลาะกัน ฝั่งทิฟฟานี่ก็บอกว่าเนี่ยเธอเนี่ยพร้อมเนี่ยป้องกันแชมป์กับทุกคนแหละจ้าเออพร้อมเจอทุกคนแหละเออแล้วก็มีนาโอมิมามาออกมาตามมาทีหลังเนี่ยบอกว่าตอนนี้เธอเปลี่ยนไปแล้วเออและพร้อมจัดการเจดด้วยเออแล้วก็จะไปไล่ล่าแชมป์โลกเหมือนกันอืม เอาจริงๆนาโอมิมีพูดประเด็นที่ว่าปีที่แล้วเนี่ยอ่าทิฟฟอ่าเพราะว่าถ้าจำกันได้เนี่ยนาโอมิชิงแชมป์กับนายแจ็คเนาะเคยชิงแชมป์กับนายแจ็ค แล้วก็ทิฟฟานี่เนี่ยแหละเป็นคนที่มีส่วนช่วยให้นายแจ็ครักษาแชมป์ได้ปีที่แล้วอะไรเงี้ยเป็น feel นั้น นะเหมือนว่านาโอมิก็เอาเรื่องที่แบบโกรธแค้นในอดีตมาพูดถึงใน promo นี้ด้วย นะแต่ว่านั่นแหละครับก็มีการตีกัน แน่นอนว่า เจดก็โผล่มาแล้วก็ตีกันก็เลยเป็นพอดีอะนะสี่คนก็เลยจัดแมตช์แท็กทีมเจดกับทิฟฟานี่นะเจอกับนาโอมิแล้วก็นายแจ็คก็เป็นฝั่งธรรมะที่สามารถชนะไปได้เป็นเจดจับนายแจ็คใส่ power bomb นะจบ นะแต่ทีเนี้ยประเด็นเนี่ยมันคือเกิดขึ้นหลังแมตช์ก็คือเจดเนี่ยไปหยิบเข็มขัดแชมป์โลกหญิงของทิฟฟานี่แล้วก็ไปถือเล่น เออทิฟฟานี่ก็บอกอะไรเนี่ยแชมป์ของฉันเออบ้าบอจริงเชียวนะก็เลยจะจะยื้อกันไปยื้อมานาไอ้นาโอมิโผล่มารอบเล่นงาน แล้วก็ชูแชมป์ อันนี้จริงๆเป็นช็อตจบรายการ SmackDown วันนี้นะเออจริงคู่แท็กทีมเนี่ยเป็นคู่เอกด้วยแต่ก็นั่นแหละ ผมผมเอาออตันไปไว้ท้ายดีกว่าเออนะนี้ก็พูดให้มันจบๆเป็นเรื่องๆไปแล้วกันจะได้แบบไม่งงนะ ตามนี้นะต่อมาเป็นแมตช์ Aleister Black อ่าแมตช์แรกในการกลับมาที่ ดับเบิลยู ดับเบิลยู อี เจอกับ The Miz ก็เกือบมีปัญหาเพราะว่าข้างเวทีมีคาเมโลเฮ ไอคาเมโลเฮเนี่ยมันจะมันมันเป็นพวกเดียวกับ The Miz ใช่ไหมแล้วมันก็แบบมาวุ่นวายอ่ะเออแล้วก็เจอ The Miz รวบกดสุดท้ายพลิกมาเจอ Black Mass หมุนเตะท่าหมุนเตะจระเข้ฟาดหางอ่ะ เตะเข้าป้างเรียบร้อยนะ ฝั่งของ Aleister Black ก็ชนะไปได้โดยที่ หลังจบแมตช์เนี่ยก็จะมีการเผชิญหน้ากันระหว่างฝั่งของอลิสเตอร์แบล็กแล้วก็คาเมโลเฮแน่นอนว่าคู่นี้ก็จะต้องเตรียมเจอกันในอนาคตอย่างแน่นอน นะครับตามนี้นะแต่โหพูดตรงผมผมเกลียดเหลือเกินไอ้สร้อยสร้อยอ่าสร้อยคาเมโลเฮที่เป็นรูปหน้าอังเดเดอะไจแอนท์เนี่ย ไม่ไหวไม่รู้ใครคิดให้มันใส่นะแต่แม่งดูแบบดูแย่มากทั้งที่เป็นผู้ชนะอังเดเดอะไจแอนท์นะนะเออนะอ่ะต่อมาเป็นฝั่งของเนื้อเรื่องฝั่งแชมป์ ยู เอส หญิงเซเลน่าเวกาวันนี้ก็เอาตัวรอดจากการโดนโกงไปได้ เพราะวันนี้เซเลน่าเวกาแชมป์ ยู เอส หญิงคนปัจจุบันเนี่ยเจอกับทางด้านของไปเปอร์นิเวนที่เป็นลูกน้องเนาะของเชลซีกรีนแชมป์เก่านะครับแน่นอนว่าเชลซีกรีนก็พยายามมาวิดวายอยู่ข้างเวที feel คล้ายๆกับเมื่อกี้เลยนะมาวิดวายแบบหันเหความสนใจกรรมการไอ้ฝั่งเซเลน่าเนี่ยก็หันไปสนใจเหมือนจะอาจจะเล่นงานสรุป ไปเปอร์นิเวนพุ่งเข้าใส่เซเลน่าหลบได้ก็เลยไปพุ่งอัดเชลซีกรีนตกเวทีนะทางด้านของเซเลน่าก็เลยรวบกดนับสามชนะไปได้เออประมาณนี้ นะก็เป็นอีกครั้งหนึ่งที่มีปัญหาแหละสำหรับฝั่งทีมเชลซีกรีนนะที่มีเชลซีกรีนอ่าไปเปอร์นิเวนอัลฟาไฟเนี่ยสามคนในภาพฝั่งขวา นะคือมีปัญหาแบบว่า miscommunicate กันใช่ไหมเออเหมือนแบบ มันแบบพลาดพลาดนิดๆหน่อยๆอ่ะส่งผลให้ฝั่งเซเลน่าเวก้าเนี่ยชนะไปได้อีกแล้ว นะประมาณนี้นะต่อมาอันนี้ก็จะเป็นแมตช์ของเรฟินิกซ์ นะเรฟินิกซ์วันนี้เจอกับซานโตสเอสโกบานะก็เป็นคู่ที่ จริงๆวันนี้ SmackDown ต้องบอกว่าปล้ำเนี่ยแมตช์การปล้ำเนี่ยไล่มาตั้งแต่คู่แรกเนี่ยมีทั้งหมดห้าคู่ใช่ไหม แต่ละคู่เนี่ยวันนี้ค่อนข้างจะให้เวลา เออประมาณสิบนาทีทั้งนั้นเลยนะเท่าๆกันนะก็ใช้คำว่าให้เวลามวยปล้ำเพิ่มขึ้นหน่อยสำหรับ ดับเบิลยู ในในใน SmackDown ตอนนี้นะเพราะว่าจริงช่วงหลายสัปดาห์หลังเนี่ยให้เวลากับมวยปล้ำเนี่ยน้อยมากอืมแล้วก็ให้ซีนพวกพูดพูดเยอะอืม feel นั้นแต่วันนี้ให้มวยปล้ำเยอะนะ เออแล้วก็เนี่ยอ่ะเป็นแมตช์เรฟินิกเจอกับซานโตเอสโกบาซึ่งก็โอเคนะฟีนิกก็ยังได้โชว์ฟอร์มต่อเนื่อง นะครับแล้วก็มีอะไรล่ะไอ้ท่าหมุนเตะของเขาใช่ไหมแล้วก็ปิดท้ายด้วยท่าไม้ตายก็เป็น Meteora สรุปเป็นสรุปน่าจะเป็นท่านี้นะผมว่าน่าจะเบากว่าไอ้ท่า Driver ก่อนหน้านี้นะอืม นะประมาณนี้ก็เป็นกระโดดเข่าคู่แล้วอันนี้ตอนนี้ก็มีประเด็น ซานโตเอสโกบาเนี่ยเหมือนว่าจะเสีย อำนาจหรือเปล่าดูแล้วนะเป็นไปได้นะเพราะว่าอันดราเด้ดูดูดูจะมาเจาะแจ๊กับไอ้ลูกน้องซานโตสเนี่ยพวกไอ้ลอสกาซ่านะเออไม่รู้จะโดนยึดทีมหรือเปล่าถ้าโดนยึดทีมก็อยู่ลำบากกันนะซานโตเอสโกบาเอออ่ะประมาณนี้ต่อมามาพูดคุยถึงเรื่องราวของ Randy Orton นะที่เรียกได้ว่าออกมาด่าแล้วก็ประกาศ นะว่าจะการกับ John Cena อย่างแน่นอนในศึกใหญ่ Backlash ที่จะถึงนี้นะครับ อืมนะซึ่งจริงๆที่ถึงนี้ก็คือ week หน้านะพุ่งตรง เออรอติดตามแล้วกันนะออตันพูดอะไรบ้างนะ SmackDown สัปดาห์นี้เขาบอกว่าขอต้อนรับสู่ SmackDown อืมแต่จริง segment นี้อยู่กลางรายการนะคือออตันก็บอกว่าเออรู้แหละว่ามันอาจจะแบบผ่านมาประมาณชั่วโมงสองชั่วโมงแล้ว แต่ขอพูดเปิดหน่อยว่า Welcome to SmackDown นะ John Cena อืมในระหว่างที่ทั้งโลกนี้ไม่เห็นเขา แต่ผมเห็นเขามาเสมอ มันใช้เวลาเป็นยี่สิบปีนะที่ทำให้ทุกคนได้รู้ว่าเขาเป็นคนยังไง ผมรู้ตั้งแต่วันแรก เขาเนี่ยมันเห็นแก่ตัว เขาคือของเล่นของคนที่ใช้หุ่นเชิดคนนั้น อันนี้ก็คือหมายถึงวินเป็นคนเชิดซีน่านะแบบสมัยก่อนเลยซีน่าแกใช้โอกาสในยุค พี จี Era แกพร้อมที่จะทำให้ตัวเองเป็นตัวการ์ตูนเดินได้ แต่ฉันเองฉันทำทุกอย่างเพื่อเป็นตัวของตัวเอง John Cena เนี่ยให้พูดตามตรงเนี่ยเขาไม่ได้สนแฟนๆด้วยซ้ำเพราะเขาแคร์แต่ตัวเองที่จะพาแชมป์นะและพาตัวเขาไปสู่ mainstream ทุกเดือนเนี่ยเขามีเสื้อสีใหม่และชุดต่างๆมากมายที่พร้อมที่จะเอามาขายกับเด็กๆให้เด็กๆไปขอตังค์พ่อแม่มาซื้อเขาพยายามทำให้พวกคุณแฟนๆเนี่ยรักเขามากกว่าเดิมไม่ว่าจะเป็นการขายอะไรล่ะเสื้อใช่ไหมหมวกปลอกแขนอ่าข้อมือกางเกงยีนที่เป็นจอร์จเนี่ยก็คือเป็นยีนขาสั้นนะนะยีนสามส่วนเนี่ยหรือแม้แต่รองเท้า sneaker อะไรอย่างนี้มันก็ทำมาขายทั้งนั้นแหละอืมสัปดาห์ก่อนเนี่ยไอ้ John Cena เนี่ยมาพูดว่าทำไมเนี่ยมันถึงไม่มีลูกมันบอกว่าเพราะมัวแต่เลี้ยงลูกของพวกคุณคุณแฟนๆมวยปล้ำอยู่ยังไงล่ะแต่สิ่งเดียวเนี่ยที่แกเลี้ยงเอาไว้คือการเลี้ยงกระแสการหาเงินจากค่าสินค้าต่างๆต่างหากเออแต่จริงแปลจริงๆแปลจริงมันคือ raise นะ raise เนี่ยมันแปลว่าแปลได้ว่าเป็นเลี้ยงอ่าเลี้ยงขึ้นมาเอ่อ raise อีกอย่างคือสูงขึ้นอ่ะทำให้สูงขึ้นก็คือเหมือนว่าคือถ้าแปลตรงเนี่ยผมว่าคนจะงงเพราะว่ามันคือเลี้ยงลูกกับค่าสินค้าเพิ่มขึ้นเนอะไหมเออเนี่ยแวะอธิบายนิดเดียวภาษาอังกฤษนะเอออ่ะออตันก็บอกว่าเนี่ยการขายวิญญาณของแกเนี่ยจริงเนี่ยฉันบอกให้แกนะทำมาเป็นยี่สิบปีแล้วด้วยซ้ำนะไอ้ hustle loyalty respect เนี่ย hustle เนี่ยไม่เท่าไหร่แต่คิดนะว่าตอนเนี้ยไอ้ความ loyalty และ respect ของแกเนี่ยมันหายไปไหนวะ John Cena สัปดาห์ที่แล้วเนี่ยแกมองหน้าฉันแล้วบอกว่า แกเนี่ยจะเป็นคนลบชื่อตระกูลออตัน ทั้งสามยุคไปจากหน้าประวัติศาสตร์ แกประกาศว่าจะลบทุกอย่างของครอบครัวฉันงั้นเหรอ อ๋อแกทำไม่ได้หรอก บอกให้ต้องข้ามศพ Randy Orton ไปก่อน นะ โม้เอาไว้ใช่ไหมว่าเป็น the last real champion แชมป์โลกของจริงคนสุดท้ายเหรอวะไม่เลย นะตอนนี้แกได้กลายเป็นตำนานรายล่าสุดที่ฉันต้องล้มแล้วแหละ Backlash เนี่ยที่เซนต์หลุยส์มิสซูรีต่อหน้าครอบครัวต่อหน้า อ่าตระกูลออตันในรุ่นถัดไป ฉันจะเตะหัวแกเตะหัวเหลี่ยมๆ ของแกเนี่ยกระเด็นออกนอกสนาม แต่ทุกอย่างมันจะเกิดขึ้นหลังจากแกโดนจัดการด้วย อาร์ เค โอ ตามนี้นะก็รอติดตามกันครับนะสำหรับทางด้านของอ่า John Cena กับ Randy Orton ตอนนี้ล่าสุดนะอันนี้เห็นแล้วแหละในภาพ ดารี่เนี่ยบิวแมตช์นี้ว่าเป็น one last time จะเป็นครั้งสุดท้าย นะจะเป็นอีกหนึ่งครั้งสุดท้ายที่ John Cena จะได้ขึ้นปล้ำเจอกับคู่อริตลอดกาลอย่าง Randy Orton นะก็รอติดตามแมตช์นี้กันแหละครับว่าจะเป็นยังไงนะก็วันเสาร์ที่สิบพฤษภาก็คือวันเช้าวันอาทิตย์บ้านเราสัปดาห์หน้านะรอติดตามนะครับซึ่งจริงอ่ะถ้าถามผมอ่ะถ้าถามว่าอยากดู John Cena Randy Orton ใน run สุดท้ายของ John Cena ไหมก็ต้องบอกว่าอยากดูอันนี้พูดตามตรงเลยอยากดูไหมอยากดู แต่จะคาดหวังให้แมตช์มันออกมาดีไหมก็คงไม่แล้วถ้าแมตช์ออกมาไม่ดีผมจะวิจารณ์ผมก็คงจะวิจารณ์ตามปกตินะเออนะประมาณนี้ แต่ทีเนี้ยอ่ะ อ่ะจบเรื่อง SmackDown จบเรื่อง Backlash อะไรสัปดาห์หน้าอะไรว่าไปแล้ว ต่อมานะเรื่องต่อมาคือข่าวที่แน่นอนว่าใหญ่ที่สุดในในหน้าฟีดของแฟนมวยปล้ำวันนี้ก็คือเทศกาลแจกซองขาวการไล่ออกรอบล่าสุด นะครับของ ดับเบิลยู ดับเบิลยู อี นะที่เรียกได้ว่าก็มีคนออกเนี่ยเยอะมากเอาจริงๆเนี่ยถ้าใครได้ตามช่วงสัปดาห์ที่ผ่านมาเนี่ย จริงๆมันก็จะเป็นสถานการณ์คล้ายเดิมอ่ะมันเริ่มจากพวกพนักงานในออฟฟิศก่อน นะพวกพนักงานออฟฟิศก่อนที่ ดับเบิลยู จะมีการ ไล่ออกทยอยไล่ออกอะไรเงี้ยเออคือทุกปีมันจะมีแบบนี้เป็นปกติแต่แน่นอนทุกครั้งผมก็กล้าพูดได้ว่ามันก็จะมีความรู้สึก เรียกว่าน่าเสียดายหรืออะไรหลายๆอย่าง ในในการไล่ออกในแต่ละครั้งนะครับอืมประมาณนั้นเพราะว่าหลายๆคนเนี่ยพูดตามตรงก็สามารถสร้างคุณประโยชน์ให้กับสมาคมได้มากมาย หรือแม้แต่สิ่งดีๆที่เขาเคยทำมาก็อาจจะเรียกว่าไม่ควรจะถูกเฉดหัวทิ้งแบบนี้ละกันนะพูดอย่างนี้ อืมแต่นั่นแหละครับช่วงปลายสัปดาห์ที่อ่าช่วงปลายสัปดาห์ที่ผ่านมาข่าวมาตั้งแต่ช่วงกลางสัปดาห์เนาะ แล้วระหว่างนั้นก็จะมีแบบข่าวว่าแบบอ่าพวกพนักงานนู่นนั่นโดนไล่ออกมันยังมีตำแหน่งใหญ่โดนไล่ออกนะนะพวกในพนักงานออฟฟิศแต่ผมคงไม่ลงลึกอะเพราะมันมัน <laughs> คงไม่ได้สนใจใช่ไหมเออมาคุยฝั่งมวยนักมวยปล้ำดีกว่าเพราะว่าวันนี้ก็เป็นข่าวที่ชัดเจนนะแต่ผมไม่แน่ใจว่า list ที่ผมได้มานี่ครบหรือยังแต่ถ้าเอาครบๆเดี๋ยวก็คงจะลงเอาไว้แหละในเพจนะเดี๋ยวว่ากันอีกทีนึงแต่จริงผมก็พยายามคุยกับหลายๆคน ที่เรียกว่าพยายามเขียนถึงเรื่องของหลายๆคนนะที่มันเกิดขึ้นกับสถานการณ์ต่างๆอาจจะคุยถึง list รายชื่อก่อนแล้วกันว่ามีใครบ้างแล้วค่อยมาคุยแยกเป็นคนๆไป นะ คร่าวๆคร่าวๆนะที่ผมได้ list มาเนี่ยก็จะมี Dakota Kai นะ Cora Jade Gigi Dolin อ่า BraunStrowman Kayden Carter Katana Chance นะฮะ Shayna Baszler Eddie Thorpe นะ Lady Osborne นะอะไรประมาณนี้ นะจริงๆเหมือนมีผมลืมชื่อแล้วไอ ทีม อ่า Meta-Four อ่ะผมลืมชื่ออีกคนนึงนะก็มีโดนไล่ออกเหมือนกัน พอรอบนี้ไล่ออกกันค่อนข้างค่อนข้างจะพอสมควร ไอ้ที่ อย่างแรกที่อยากจะพูดถึงก็คือพอดีผมไปคุยกับ พี่โอ๊ต คุยในแชท ดับเบิลยู ที เอฟ แหละ นะคุยคุยถึงเรื่องการไล่ออกฝั่ง เอ็น เอ็กซ์ ที เนี่ยโอ้โห รอบเนี้ยต้องบอกว่า ค่อนข้างจะใจร้ายน่าจะน่าจะหนักที่สุดกว่าหนักกว่ายุควินอะไรด้วยซ้ำ คือถ้าถึงจุดหนึ่งเนี่ย Triple H เห็นว่าเอ้ยคนนี้เขาไม่ใช้หรือไม่ชอบหรือไม่อยากใช้ บางทีเขาเอาไปลองเอาไปลองอยู่พักหนึ่งเออจริงมีเออจริงลืมชื่อด้วยนะจากจาการ่าแจ็คสันใช่ไหมเออก็คือหนึ่งใน Meta-Four ที่จะเป็นตัวอย่างที่ผมจะคุยให้ฟังเลยแหละ จริงๆแล้วเนี่ย Meta-Four เนี่ยนะ Meta-Four คือจริงๆมันมีสี่คนนะแต่เรียกขึ้นมาค่ายหลักมันมีสองคน เป็น tag team ฝั่งหญิง ก็คือจาการ่าแจ็คสันกับแลชเลเจนด์ ค่ายหลักเนี่ยหยิบมาใช้อยู่พักใหญ่ๆแล้วก็เหมือนว่าเหมือนว่าจะโอเคแต่แบบ เหมือนแบบสุดท้ายไม่ถูกใจเขาเลยเลือกคนเดียวเขาเลยเก็บ แลชเลเจนด์ไว้แล้วจาการ่าแจ็คสันเขาเตะเตะเชโรทิ้งเลย เออโหดร้ายมากนะโหดร้ายมากรอบนี้ หมายถึงแบบเนี่ยช่วงหลายเดือนเนี้ยกับวิธีการในการก่อนที่จะโดนไล่ออกนะ เอออะไรประมาณนั้น นะครับ หรือว่าอะไรล่ะ อ่ะอย่างดาโกต้าไคเนี่ยผมว่าก็เป็นหนึ่งในกำลังหลักสำคัญที่ผมว่าน่าจะช่วย บิวลีกอินเตอร์หญิงได้แต่ทีเนี้ยพอมันไม่ได้ไม่ได้มาด้วยแนวคิดแบบเดิมเนี่ย นะเรื่องฝีมงฝีมือเนี่ยมันก็ถูกลดคุณค่าลงไป ประมาณนั้นตอนเนี้ยสุดท้ายเขาก็คิดง่ายๆอ้าวลีกหญิงอินเตอร์ไม่ work ใช่ไหมไลล่าวาคิเลียแบกไม่ได้อ้าวก็เอาตัวดังเบกกี้ลินมาแบก เพราะเดี๋ยวเบกกี้ก็คงจะได้แชมป์ใน Backlash นี่แหละ นะครับเพราะงั้นกับการบิวที่ก่อนหน้ามันเคยมีไลล่าวาคิเลียดาโกต้าคายไอวี่นาวอะไรพวกเนี้ย ตรงเนี้ยความสำคัญมันลดลงไปแล้วเขาก็เลยคงจะไม่ได้เห็นค่ากับ Dakota Kai ก็เป็นอีกครั้งที่ น่าเศร้าสำหรับเธอเพราะโดนไล่ออกอีกแล้วจริงๆที่เธอกลับมารอบนี้ก็กลับมาในยุค Triple H นะอืม Triple H ก็เป็นคนไปจ้างกลับมานั่นแหละ แล้วจริงเนี่ยช่วงหลังเนี่ย คือคนอาจจะพูดถึงเรื่องเธอบาดเจ็บอะไรอย่างเงี้ยใช่ไหมแต่ช่วงหลังเธอหายมาพักแล้วนะหายเจ็บมาพักแล้วแต่ว่าไม่มีบทให้ น่าจะตั้งแต่ก่อน WrestleMania ด้วยซ้ำอ่ะอืมจริงๆสถานการณ์เดียวๆกันเนี่ยก็จะมีพวกอะไรอาซึกะไคลิเซนเนี่ยพวก Damage Control เนี่ยอยู่ในอยู่ในประมาณนี้หมดเลย นะขณะที่อีกคนหนึ่งที่อยากจะพูดถึงก็คือ BraunStrowman นะ BraunStrowman นี้ที่ผมก็เป็นเคสที่ผมคิดว่า คือผมนึกไปมันก็น่าสงสาร เพราะว่าจริงเนี่ยร่างกาย BraunStrowman ผมว่าทุกคนรู้ว่าไม่เหมือนเดิมแล้วไม่ได้แข็งแกร่งเหมือนเดิม แต่ปีที่แล้วเขาทำอะไรเขาช่วยปั้นบอนสันลีด Jacob Fatu ปั้น monster สองตัวช่วยปั้นเนี่ยช่วยคือหยิบบรอนเอามาตั้งใจปั้นในสองคนนี้ให้มันแบบดูแกร่งดู top เลยอ่ะ เออแต่แบบใช้งานเสร็จก็คือเฉดหัวทิ้งเลย มันผมเขียนไปแล้วบนหน้าเพจว่ามันเหมือนกับว่าเหมือนให้รุ่นพี่อ่ะมาสอนงานรุ่นน้องเสร็จปั๊บถึงเวลาคุณก็ไล่รุ่นพี่ที่มาสอนงานรุ่นน้องออก นึกออกไหมคือผมก็รู้สึกว่าโอ้โหแบบนี้แม่งน่าสงสารเออน่าสงสาร คืออยู่อีกสักปีนึงให้รางวงรางวัลอะไรสักหน่อยอะไรเงี้ยผมว่ามันก็ได้นะ BraunStrowman อืมเพราะไหนๆเขาก็ปั้นปีที่แล้วเขาคือเขาช่วยปั้นเต็มที่มากนะแบบอัดหนักๆมันๆแล้วได้ไหมแมตช์กับ Jacob Fatu เนี่ยฟาดตรงฟาดโต๊ะอะไรเงี้ย เขาก็ช่วยเต็มที่อ่ะ อืมนะแต่กลับกันก็คือถึงเวลาแบบไม่เห็นค่าก็ เฉดหัวโยนทิ้งเลยอ่ะเอออันนี้ก็ก็น่าสงสารเหมือนกัน อ่าประมาณนี้นะคร่าวๆสำหรับอ่าในส่วนของ list ที่โดนไล่ออกล่าสุดกับนักมวยปล้ำใน ดับเบิลยู ดับเบิลยู อี ก็ อ่าผมว่าก็เป็น list ที่อีกหนึ่ง list ที่น่าเห็นใจนะแต่ผมก็เห็นใจทุกคนแหละที่โดนไล่ออกนะ อืมก็คงไม่ใช่เรื่องดีที่โดนไล่ออกใช่ไหมจากงานนะ เออเป็นว่าประมาณนี้นะคือเพื่อนๆเสียดายใครหรือแบบเอออยากให้ใครอยู่ต่อก็คอมเมนต์มาคุยกันก็แล้วกัน นะประมาณนี้แล้วก็ฝากด้วยสำหรับกลุ่มนะฮะเรื่องมวยปล้ำ supporter ใครอยากที่จะสนับสนุนช่องของเราก็สนับสนุนได้ครับหนึ่งร้อยห้าสิบบาทต่อเดือนแน่เรื่องมวยปล้ำสองเรื่องต่อวันติดต่อได้ครับทาง inbox ของเพจได้เลยนะครับ นะแล้วก็เพื่อนๆครับคิดเห็นอย่างไรกับศึก SmackDown ก็คอมเมนต์ได้ใต้คลิปด้านล่างแล้วก็ฝากด้วยครับกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้กับช่องของเรื่องมวยปล้ำ Wrestory คลิปนี้โดโมต้องขอลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ